สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีจะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยหมักพืชสดใบไม้สดกันค่ะ เพื่อที่จะทำหมักเอาไว้ในการปลูกต้นไม้ปลูกผักนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็มา เริ่มตัด ล้อรถกันก่อนนะคะ ซึ่งบีจะทำในล้อรถค่ะ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยก็สามารถทำได้นะคะ จะทำในล้อรถหรือว่าใน ตะกร้าหรือว่าในกระสอบอะไรก็ได้ค่ะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะ ขั้นตอนแรกก็ทำการตัดล้อรถก่อนค่ะ ตัดแบบง่ายๆนะคะ ตัดให้หลุดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะต้องตัดทั้งสองด้านเลยนะคะ ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็มาเริ่มกันถอนผักกันต่อเลยค่ะ ผัก ตรงนี้มันไม่สวยค่ะ แล้วเราก็จะถอดไปทำเป็นปุ๋ยหมัก พืชสดนะคะ ซึ่งเขาจะมีหนอนลงค่ะ จะมีแมลง จะมีอะไรลง เดี๋ยวก็จะแบ่งไปให้ไก่กินด้วยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักพืชสดค่ะ ที่ถอนนี้เขาไม่สวยนะคะ จะมีหนอนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียปลูกเสียเปล่านะคะ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ช่วงนี้บีต้องมีผู้ช่วยนะคะ เพราะว่าทำเองบ่อยๆไม่ค่อยได้ค่ะ ยังไม่หายดี
เป็นนอนนะ
เป็นตัวหนอนเยอะเลยค่ะ
ตัว
ล้อรถที่เราจะทำการหมักปุ๋ยหมัก ใบไม้สดนี้จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะรองพื้นด้วย อะไรก็ได้ค่ะ ของบีก็เศษผ้าค่ะ เศษผ้ายาง ใบพืชสดค่ะ ผักสด แล้วก็ใบไม้ที่ได้ทำการตกแต่ง อันนี้ก็เป็นขี้ไก่นะคะ จะใช้ขี้ไก่ในการทำด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบไม้แห้งแล้วก็ ใบไม้สด แล้วก็ต่อด้วยขี้ไก่นะคะ โดยที่ไม่ได้กะปริมาณนะคะ ไม่ได้มีสูตรอะไรที่ว่าเป๊ะๆค่ะ กะเอาค่ะ ใส่ใบไม้สดแล้วก็ตามด้วย ขี้ไก่ค่ะ สูตรนี้ที่บีได้ทำในการปลูกผักบนแปลงผักของบีนะคะ มีการเจริญเติบโตมีความสวยงามมากค่ะ แล้วก็จะรดด้วยน้ำหมักนะคะ ตัวนี้คือน้ำหมักนะคะ แล้วก็ใส่ใน กระบวยรดน้ำ แล้วก็รด ซึ่งจะทำตามแบบนี้ขั้นตอนนี้เรื่อยๆจนกว่าจะเต็มล้อรถนะคะ ต่อไปก็เริ่มใส่ พืชสดต่อลงเลยได้ค่ะ จะทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยขี้ไก่ค่ะ ซึ่งจะเป็นใบเศษใบไม้แห้ง อะไรแห้งๆก็สามารถทำได้นะคะ โดยที่เราจะไม่ทิ้งเปล่าให้เขาไร้ค่าค่ะ จะนำมาทำให้เกิดประโยชน์ค่ะ โดยการหมักเป็นปุ๋ย เอาไว้รดต้นไม้ เอาไว้ปลูกต้นไม้ ตามด้วยขี้ไก่ต่อค่ะ แล้วก็รดด้วยน้ำหมักอีกเช่นกันค่ะ จะทำแบบนี้เรื่อยๆสลับกันไปจนจะเต็มนะคะ ถ้าใครมีพื้นที่เยอะๆก็สามารถทำแบบกว้างๆใหญ่ๆเลยก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา โรยขี้ไก่ลงไปเลย ถ้าเราทำขั้นตอนเสร็จแล้วเต็มแล้วเราก็ปิดผ้าปิดอะไรไว้นะคะ แล้วก็สามารถรดน้ำหมักได้ตลอดค่ะ เพื่อที่ให้เขาได้ย่อยสลายเร็วๆนะคะ น้ำหมักอะไรก็ได้ค่ะที่เพื่อนๆมีค่ะ น้ำหมักในครัวเรือนจากเศษใบไม้เศษอาหารในครัวเรือนสามารถรดได้ทั้งนั้นค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ย่อยสลายเร็วๆค่ะ แล้วก็ถ้าเขาย่อยสลายแล้วหมดความร้อนแล้ว เราก็สามารถนำมาปลูกผักได้นะคะ แต่ถ้าเขายังมีความร้อนอยู่ เราไม่สามารถนำมาปลูกผักได้ค่ะ จะทำให้ต้นไม้พืชผักตายได้ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็รดด้วยน้ำหมักเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ